จากที่เราทราบข่าวมานะครับมีทั้งชาวเชียงรายนะครับประมาณ 50% กว่าที่นี่ แต่ว่าตั้งแต่เปิดจองมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีภาคใต้ก็มานะพี่
มีภาคใต้ด้วยเหรอ
มี
ไหนมีใครมาจากภาคใต้บ้างฮะ เฮ้ยมีจริง
มี
มีพริกด้วย
นั่นไงเห็นป่ะมาจากใต้นะพี่
โหสุดยอดเลย
จังหวัดอะไรอะครับ
นคร
นครศรีธรรมราชก็มาไง
โหมี
แล้วจังหวัดใกล้เคียงอีกพี่
อาจจะมีจากกรุงเทพไหมฮะกรุงเทพ เอากรุงเทพมาด้วย
กรุงเทพไม่น่าถามว่าคืออุ่นเครื่องลำเดียวกับเราอะพี่
เอาก็ เอาละขึ้นเครื่องมาพร้อมกัน
ใช่
แต่ว่าในนี้มีผมเห็นว่ามีแบบพวกแท่งไฟอะไรเนี่ยฮะ
นี่ไปดูมาที่กรุงเทพมาเหรอครับไปที่กรุงเทพมาเหรอใช่เหรอครับ
ไป เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ที่กรุงเทพ ใช่
แล้วก็ยังอยากมาดูอีกอะฮะ
คือไม่สะใจใช่ป่ะ
พวกคุณ
คืออยู่ที่กรุงเทพมันค่อนข้างไกลใช่ป่ะครับ อยู่บนดอยใช่ป่ะอ๋อไม่ดอยด้วยอยู่ใกล้เลยแต่ยังไม่ได้จับใช่ป่ะ วันนี้อยากจะจับเต็มที่เลยใช่ป่ะ
สุดยอด
ซึ่งวันนี้ทุกท่านเลือกถูกแล้ว
ใช่ฮะ
วันนี้ใครอยากจับจับเลย
ใช่ ถ้า ในภาวะที่มีโรคอะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาจับกันให้มันไปเลย
วันนี้ถือว่าซื้อใจกันมากเลยนะพวกเราอยู่ด้วยกันนะเราก็ผ่านพ้น
ใช่ใช่ใช่ จริงๆอยากอย่างนี้เลยนะขอเสียงจามหน่อยเร็วอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
วันนี้ถือว่าทุกคนแบบว่าซื้อใจกันมากนะครับขอบคุณมากๆที่มาเจอกันในวันนี้นะครับรักและก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับเห็นแท่งไฟเยอะมากมายก็รู้ว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงของพวกเรานะครับผมอันนี้ตอนนั้น
สุดยอดทุกคนสุดยอดมากๆนะฮะ ครับผม
ไปที่กรุงเทพอะครับ ซื้อบัตรเท่าไหร่นะครับ 6,000 ก็นั่งใกล้แล้ว อันนี้ VP อีก VP เท่าไหร่ฮะ 8,000
8,000
8,000 ก็ใกล้เข้ามาอีก
ใกล้เข้าอีก
ความต้องการของการแบบอยู่ใกล้เนี่ย ถามจริงๆเหอะ
เมื่อกี้
ต้องการอะไร
จะ
ผมอยากรู้ คือไม่คือ แค่มองตาจ้องตา จับมือลูบคลำ คืออยากรู้เหตุผลในการจ่าย อะไรนะครับ
อะไรนะ
กอด
อ๋ออยากกอด
อยากกอดแล้วนี่คือแฟนคลับพี่บีมเลยนะ
แบม โอ้โห มันรู้ได้ไงวะ
ข้อมือบอกไง
เหรอ
มันเหมือนคล้ายๆ Apple Watch อ่ะ
ไหนอ่ะ เฮ้ย
นี่เขาต้องการที่จะ
แฟนกับผมจริงเหรอ
กอดสักหนึ่งทีดีกว่า
อ้าวไอ้นี่ ไปพูดอย่างนี้นึกว่าไม่กล้า
นึกว่าไม่กล้านึกว่าไม่กล้า
คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรฮะ เจลล้างมือผมกอดเข้าไปทั้งตัวอย่างนี้คุณให้เจลล้างมือ
No วันนี้ไม่เป็นไร วันนี้เรามั่นใจว่าทุกคนเราจะต่อสู้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน
ผมคิดว่า โคโรนาก็หยุดงานนะฮะวันนี้
ครับผมก็ให้เป็นความสุขของพวกเราทุกๆคนนะครับผม
ครับผม ใช่ใช่ใช่นะครับ
เอาล่ะวันนี้มีใครที่เป็น VIP บ้างอันนี้ VIP ป่ะไม่ใช่นี่เท่าไหร่ ฮะ ว้า เสียใจด้วยนะไม่ได้ก่อนนะ
แจกเฉพาะ
ก็
อันนี้
<laughs>
นี่ VIP เหมือนกันใช่ไหมฮะแฟนคลับใครครับ
พี่บีม เอางี้ เราไม่สนว่าเป็นแฟนกับใครอย่างไร
ทุกคนกอดได้ไหม
แต่เรามีทั้งหมดเนี่ยประมาณ10 เพลงกว่าๆ
ล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้วใช่ไหมครับขึ้นมากอดพี่บีมเลย
โอเคครับ
ไม่
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
เดี๋ยว เป็นคนๆไปถ้าคุณเลือกคนหนึ่งแล้วคุณจะไม่ได้กอดอีกคนหนึ่ง
โอเค ไม่รู้ซะแล้วว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตเราเพิ่งไปทัวร์อู่ฮั่นมานะ
เอาล่ะนะครับผมทักทายกันพอหอมปากหอมคอแต่หลังจากนี้เนี่ยพอเราพูดคุยแล้วทุกคนแบบอุตส่าห์มาแล้วพบเจอกันวันนี้นะครับผมเพลงที่เราเลือกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเพลงของ D2B นะอยากให้ทุกคนร้องตามกันให้เต็มที่นะครับเพลงต่อไปเนี่ยสำหรับคนที่อกหักโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแล้วแฟนชอบโกหก
ครับ
เพลงต่อไปจะโกหกกันไปถึงไหน
ร้องกันได้หรือเปล่าครับ ร้องได้ไหมฮะ